เจริญพร ยามเช้า สาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญของสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ณ ตรงนี้คือสวนพุทไธศวรรย์ อุทยาน พระโพธิสัตว์ หลวงพ่อใหญ่วัดเจตุงและหลวงพ่อมหาโกศลสวนพระโพธิสัตว์ จงมาเปิดเนตรทั้งสาม ให้พื้นที่ตรงนี้มีแต่ความว่ารุ่งเรือง เป็นสีวิไลและมีอุบาสกอุบาสิกามาร่วมกันปฏิบัติธรรม นุ่งชุดขาว ดูแล้วบริสุทธิ์งามมาก วันนี้เป็นวันดี ได้ทำสักการะ อัญเชิญ ให้เสด็จปู่เสด็จย่าทุกๆพระองค์ ท่านเจ้าคุณทั้งสิบเสด็จปู่ยี่สิบห้า พระอิศวรพระนารายณ์ ปู่เวสสวรรณ ขอให้ลูกหลานจงมีความสุขกายสบายใจ ขอเชิญมาร่วมกันเวียนเทียนเข้าพรรษานี้ เป็นแสงสีแห่งธรรม ความสว่างไสวรุ่งโรจน์แก่ครอบครัวและการงาน ลูกตั้งใจทำครั้งนี้ ถวายบายสี ผลหมากรากไม้ และเทียนพรรษา ธงชาติ ธงธรรมจักร และเครื่องหอมต่างๆ เพื่อให้ลูกหลานจงมีความมั่งคั่ง แก่หน้าที่การงาน กันตลอดไป ด้วยใจบริสุทธิ์และเมตตา ที่นี่พื้นที่ เก้าสิบห้า ไร่ กลางใจเปิดแล้วดูงาม สง่ามาก ขอให้สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมการปิติยินดี ผู้ที่มาไม่ได้ ก็น้อมจิตน้อมกาย ตั้งนะโมสามจบ แล้วเอ่ยคำว่า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญนี้แผ่ไพศาลไปทุกภพทุกชาติ ทุกกับทุกกัน ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ ขอให้ลูกและครอบครัว วงศาคณาญาติ จงมีแต่ความว่า โชคดี มีชัย สาธุคำเดียว ได้บุญกันทั่วทั่วหน้า ขอให้ลูกหลานจงปฏิบัติ และตั้งใจทำแต่ในความดี และเชื่อมั่น ว่าตัวของเรา นี้จะอยู่ใต้กาสาวพัก นุ่งขาวห่มขาวถือศีลบริสุทธิ์ ด้วยใจที่มีคุณธรรม ถึงไม่ได้ดีเต็มร้อย แต่ใจดีมีคุณธรรม ก็ถือว่าเมตตามากสูงพอทีเดียว ขอกราบเรียนเชิญ ทุกๆท่าน มาร่วมเวียนเทียนกันที่พุทธไทยสวนสวรรค์นี้ ด้วยเทอญ พอแล้ว
ปู่อัญเชิญให้แล้วนะ ทำให้เสร็จแล้ว ไปถ่ายถ่ายไป